คลิปนี้สกรีนเสื้อลายหัวกะโหลก ดอกไม้นกครับผม สกรีนสีกรมครับผมกรมเทา เป็นผ้าสีกรมเทา ลายหัวกะโหลก ดอกไม้นกครับ กินทิ้งไว้สักครู่แล้วก็ ปล่อยให้แห้งครับผม ไม่ต้องไดยาก ผ้าออกสีแสด สกรีนกลมเทา แต่ว่าสีแดงก็ไม่ใช่ครับออกสีแสด เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆบ้างครับผม จะเป็นลายนี้ครับ มีดอกไม้มีนก ผ้าสีนี้ นานๆค่อยมาทีครับผม แดงก็ไม่ใช่ออกสีแสดๆ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับผม